สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ นะครับเช้านี้ อากาศ เย็นๆนะครับเย็นสบายนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาหนึ่งหนึ่งคันนะครับของลูกค้าอุบลราชธานี มาต่อกระบะดำนะครับ สวัสดีครับ
จอดนอนอยู่แยกนางรอง
จะนอนบ่สวัสดีครับ
โอ้ ก็หาพี่เวลาปกติเกิดได้นอนเลย
แบตมืดไหมขึ้นนี่
มาอยู่ว่า
ขับซีงามดีอยู่เนาะ หก เอช เค อืม รับไหมครับหมดเลย ถังน้ำมันคือมันใหญ่แต่บัดนี้
หาว่าเปลี่ยนนะครับนี่อยู่แบบ
บักสองร้อยห้าสิบลิตรเดี๋ยววันนี้ เอาจาก ร้อยลิตรก็พอแล้ว
ก็ดีร้อยลิตรนะแค่นี้
อืม ขันมันใหญ่หลายเดี๋ยวมันสิเป็นหมู
แล่นดีแห่ง ย่านบืนบัวบ่ได้
ไหวบ่
แล่นเป็นร้อยกว่า เรียนเหลือ
อืม สี่แสนวะดิ
ครับสี่สิบ
สี่สิบหมื่น โอ้ยกระจกแตกไหม เขาบ่เปลี่ยนให้บ่
บ่ครับ ขอเพิ่นเปลี่ยนไหนเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเพิ่นว่า
สี่สิบหมื่นกันชนก็หัก เฮ็ดได้บ่เนี่ย
มีร้านเฮ็ดบ่
เฮ็ด
ไปชน
เฮ็ดแบบไหน
เฮ็ดเพาะออกมาเลยก็
เชื่อมเอานี่บ่
เนี่ย
<laughs> เชื่อมก็เชื่อมได้แล้วมันบ่ดีปานนั้นน่ะ สภาพ ก็โอเคครับสวยอยู่นะครับ อันนี้มันเป็นสีแตกเฉยๆ แต่คัสซีก็ไม่ไม่มีผุเท่าไหร่นะครับมีรอยบ้างนิดหน่อย ตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ย้ำหมด อยู่อำเภอไหนครับนี่
นะครับ
อยู่อำเภอไหนครับ
เพื่อเดชครับ
เดชอุดมบ่เอ้ย
เดชอุดม
เดชอุดม
รถน่าจะรวยคนเอาเมื่อแล้วครับ
ไปแล้วไปโดนแล้ว นั่นก็อุบลคือกันนะขนาดนั้น เราอยู่อำเภอหยังบุนี่
ทิปหล่อนะครับ
ครับ เราจะเอาบางโคนมาให้ไม่เห็นเอามาเถอะ
อืม
เหลือใส่บางโคน เป็นสิบล้อเรามาย่นเป็นหัวลากนะ
มองมาหย่นเห็นเป็นถาดลาก
ครับมาเป็นนั่นหัวลาก คันนี้รถโคราชกระบะลูกใหญ่นี่
อืม
คันนี้กระบะลูกลูกนั้น
นี่ก็ประมาณ
หก เอช เค สอง ซี วะนี่เนาะ
สองสี่หกเจ็ดเคหนึ่ง
มันคือเขียนว่าสองร้อยหาแรงวะ
มันบ่แม่นของมันเร็วแม่นบ่ครับโอ้มัน นี่มันปรับได้ก่อน
เพื่อแม็กไว้ หวานคือรถยาง
หก เอช เค หนึ่ง สองศูนย์ห้า ร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลวัตต์
น่าจะมีอินเตอร์ เกี่ยวกับหกเอชเคแท้มันก็ สองสองแบบนี้
มันมี หก เอช เค หก เอช แอล อีกเด้
แม่นบ่ครับ
อืม
หกเคหนึ่งหกเคหนึ่งหกเคเอลหรือหกเคซี
นี่อย่างมันสาเต็มนี่นี่นี่ น้ำมันมาแต่ใส่
เออที่ปั๊มรถ
หึ ที่ปั๊มก็ ไปเติมจังหน่อยเด้อนี่
ครับ
มัน คันมัน หมุนง่ายมันก็สิบ่อันนี้ไหมมันสิบ่ค่อยคล่องนะ มัน
เริ่มดีพวก
มันหมุนคล่องหลายมัน ลมมันสิบ่ค่อยดูดไหมครับ เครื่อง
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้แหละ
เสริมแหนบอีกเด้อนี่บัดนี้
ครับ
ก็เพิ่งหาซื้อแหนบมาพร้อม
บ่ได้ซื้อยากได้รถมากเลยมันขับแฮง
มันข้ามครับ
แหนบซื้อมาเลยสีตับหน้าหลัง
อยู่นี่ว่ามันขายอยู่บ่ครับนี่
แหนบไม่กล้าเนี่ยบ่คือกัน
แม่นบ่
ครับ อันนี้เอากระบะ สองเมตรสิบห้าเนาะ ก็สองเมตรสิบห้า
ครับกดสองพันสิบห้า
ยาวสามเมตรห้าสิบห้า
หกสิบไปหน่อย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ครับ ฝาข้างก็เอาห้าสิบไปแล้วเนาะ
ครับ เราสรุปสี
สีม่วง เกี่ยว
หัวนำ สรุปเป็นเฮ็ดสีหัวนำสิ
สีหัวนำเนาะแล้วก็จังค่อยส่งตัวอย่างสีมาให้ผมเบิ่งเด้อ
ผมครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอาทางร้านให้เราส่งตัวอย่างมาให้เบิ่งว่า
ครับมันจะตรง
โอเคบ่นะให้มันตรงกันนะครับ สองเมตร สองเมตรห้า สามเมตรห้าสิบห้ากับสองเมตรสิบห้านะครับสูงห้าสิบเซน เสริมข้างสองรั้วนะครับ
ตัวนี้มันคือเขาเปลี่ยน อุ้ย
คือเสียไปทะเล
พากินข้าวยังนี่
ผมเรื่องอะไรบุญ ครับ
พากินข้าวแล้วบ่
กินแล้วครับ
เออ ขันบ่ทันได้กินมันจะพาไปกินข้าวอยู่นี่ใกล้ๆตรงนี้ เอฟอาร์อาร์
ครับเส้นใดไก่ครับ
อุบลบ่
แน่นดี
อุบลก็ไปพุ่นแล้วอืม
ยิ่งยาวดีกว่าเนาะ
แล้วแล่นง่าย
ลงโม่บ่ครับ
ลงโหม่ นี่ลงโหม่หินอยู่ตรงขามบ้านนี่เห็นปะ พูดนะกองหิน
ของผมผม
โอบๆอยู่นะ กิโนหาว่ามีเลยเนาะ
อู้
บ่มี
หาอย่างแง่
มีไปเห็นคันหนึ่งบ่งามที่แสนกว่าเป็นเครื่องเจ็ดอีเครื่องงามอยู่ครับแต่ว่าคัสซี่มันบ่งาม
อืม
ตั้งใจไปหาฮีโน่
ตั้งใจไปเอาฮิโน่
ตัวมักฮีโน่เล่นแต่ฮีโน่
ฮิโน่ผมตามผมใส่มามันก็ ทุ่มเพิ่งถ่ายหยังมันบ่ค่อยมีปัญหาไหมบ่ขาดไหม
แม่นบ่ขาด พกนกหล่อเลย
อืม แล้วก็ บ่ขาดบ่หลวมง่ายไหม
บ่ค่อยอันนี้อืมเครื่อง
อืม
เด็ก
ขายบ่ค่อยรวมบ่
แม่น
เด็กกานี่ไปไว้ครับ
ไม่กะอีซูมันก็ผมว่ามัน
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเฟืองไงวะ แม่นแม่นบ่ครับ
เครื่องรุ่นใหม่อยู่
คือตัวเด็กกาตลอด
ซ้ำกันนะ เนี่ยเราใส่ไปมันสิขยับได้เลยแต่นี่มัน เบรกมือดึงไว้เนาะ
ครับ
ฮิโน่เราใส่เบิ่งมัน ใส่ไปปีนึงมันก็ยังบ่ค่อยขยับหลายนะเริ่มเป็นกับการใส่งานกับคนขับนำหรือจะใด
คือสิแม่นหลาย
เออคนขับบ่แห้งก็บ่ฮู้นะ
ดูเบรกมันแห้งแล้วกัน
เพาคาง เพาคางก็
ดูเบรกแห้ง
บ่ค่อยขาดเด้
โอ้ยยามเมื่อถอดออกเลย
หึ
ดังเข้าหูแห้ง
อันไหน
พักพัก
พักคอ เสียงรถบ่ได้ยินแห้ง
มันเป็นอันไหน
บ่คอมันเงียบแห้ง
บ่เที่ยวพัก
อืม ใส่ท่อหาตัว
เฮ้ยต่อหาอันอัน ยิ่งสดเลย
มันบ่ดังดอก
บ่ดัง
อืมต้องใส่ท่อหะอย่างนี้สิมันค่อยดังม่วนนะ สดมันบ่ดังมันดังบ่ม่วน
แม่นครับ
อืม
เดี๋ยวผมมักสด
เฮ้ย
ฟิว
ท่อหะเอ้โอ้
กัดหอนเหมือน
แต่อันนี้มันเป็นเทอร์โบ
แม่นเป็นเทอร์โบ
อืม เครื่องเทอร์โบมันก็บ่โปนบ่ปานแล้วมีแต่ปู้แล้ว
แต่ไปเรียนมาเมื่อคืน เบิดบางสองพันนะผม
ฮะ
เบิดบางสองพันนะครับน้ำต่อ
คือสิเปลียงแท้
เรียนบ่ฟ้าดาว
ขวาอย่างเดียวเลย
โอ้ขัวได้ก็บ่น่าสิเกินนั้น
ร้อยสี่
เรียนมา
ผมเรียนร้อยสามร้อยยี่ร้อยสามมันก็ยังนำ
รถขอกแซงบ่ได้แล้วเมื่อคืน
อืม
เรียนมา
แหนบมันอ่อนช่วงมันยาวมันก็แล่นได้คัน
แม่นครับมันบ่
ลองสั่นๆมึงตินี่
มันบ่สะบัดแฮง
อืม
มันสั่นก็เต้นไปเลย
เต้นแล้ว
สะบัดตายแล้วเมื่อคืน
ว่ามันกบแล้ว
คันเรียนธรรมดามันก็บ่น่าจะเป็น
เดี๋ยว ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันไหนครับ
หัวปวกบวกสี่หัวที่ยังเข้าไป
เนียนบ่
แม่นครับ
เขาสิแกะออกเลยเด้
แม่น
คันอยู่ทางอื่น
ถ้าอยู่
เขาอาจสิปิดเอานะ
แถวนั้นก็ ขาวมานี่
อืม
เป็นเม็ดอยู่บัด
อันอันนี้เขาแกะออกเลยนี่เห็นบ่
ครับ
ทางในแกะออก เฮ็ดแบบอย่างเนียน
สีเป็นเม็ดอยู่
คันนี้ของแปดริ้ว
ไม่ใครมันบอก แต่ไป เรื่องคนนั้นเลย ขั้นสีเหลืองเนี่ย เป็นตัวนี้เหลืองแบบนี้ กูเห็นเขาเรื่องคือยาแก้ตรงนี้ ไม่ใช่ ตัวไหน เสีย ผมผมที่หาที่หาแล้วมั้ง หาหามันจะสูง
มันเสียเปรียบเขาอย่างงานเมาน่ะ
อืม ห้าสิบพอ
แนบสิแนบสิฮักบ่
แห่งแล่นรถคือหมู่บ่ยัง
<laughs> เป็นผีบ่
โอ้
ชุดนี้เขาสิบ่บ่โป้เลยเด้เอาส่ำนี้เลย
อืมครับ
มันสิบ่หลุดบ่หล่อนนะ
ตัวนี้คู่เท่าไหร่ครับ
ผมพับมานี่ มันเป็นเป็นแผ่นนะครับ
เป็นแผ่นมาแบบครับ
ซื้อเป็นแผ่นแล้วก็ให้เพิ่นพับมาให้
ก็ผมจะใส่ตัวนี้ต้องเพิ่มเงินมาครับ
ก็เพิ่มนะครับเพราะมันคู่หนึ่งตกประมาณสามพันกว่าสี่พันมั้ง
อย่ามาแนมหน้ากู
เอารถน้ำเนิบ ใส่ตัวนี้ไปเลย
เฮ็ดก็เฮ็ด
เดี๋ยวต้องต้องถาม พอผมสั่งมาผมบ่ได้เบิ่งบิลแหมว่ามันตกจักบาทนะ
ครับ
เขาให้เขาพับมาให้เลย
เป็นตัว ตามไปหาหมอ
ตัวคัสซีนี่ผมสิใส่หน้าหกครับ
อืม
แล้วก็ตัวนึงเป็นหน้าห้าเพราะว่า
มักส่ง
คันเราใส่หน้า
มันมันจะเป็นดำยังไงบ่ครับ
หน้าน้อยแหมมันสิบ่ พ้นแหมกระบอกมันใหญ่นะ
อ๋อบอกมันใหญ่
ครับ
อืม
มากอยู่เนี่ยสวงล่างใหญ่ๆ
เบิ่งงานห้อยเชื่อม
ครับ
เก็บงานให้อย่างดีแล้ว
เล็กพับ
แต่ผมพับมาไว้เบิดแล้วก็มี
ภาคกลาง
ฝาข้างฝาข้างก็เป็นฝาข้างสามมิลเด้
อืม
ไปพาไปเบิ่ง
ได
นี่ฝาข้าง เขาพับมาให้หนาเลยสามมิล แล้วก็พับเป็นชิ้นเดียวเห็นไหมเป็นชิ้นเดียวทั้งหมดเลย
แม่น
เขาก็เชื่อมใส่นี่
ครับ
แต่ตามท้องตลาดทั่วไปมันสิเป็นสามชิ้นนะมันสิมาซ้ำนี่
อืม
แล้วสิมีแผ่นหนึ่งมาปิดแผ่นหนึ่งมาปิดนะอืมแต่มันบางสองประมาณสองมิลสองมิลกว่าๆเนี่ยอันนี้สามมิลเลยเนี่ย
แม่น
ไอ้พื้น อันนี้แผงหนานี่แผงหนาก็เป็นชิ้นเดียวสุดเลย แล้วก็เมียน จ็อกกี้ยื่นมาอีกชิ้นหนึ่งต่างหากนะ นี่บางโคน
ง่ายเลย
อืม อันนี้ซุ้มกระดูกมัน อันนี้ก็
โอเค
สาม กระบะสามลูกอ่ะนี่
ตัวนี้ของคันใดอะบอกกู
ท่าน ลูกค้าเป็นริ้ว
อ๋อเขาจะใส่
นี่นะครับ ลูกค้าจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต่อดำ ทำสี นะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ไว้ใจอู่ ชายใหญ่เรานะครับเลือกใช้บริการที่อู่เรานะครับ เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับพยายามรักษาผลงาน พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขึ้นกระบะอะไรยังไงทำสีเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ